สวัสดีสมาชิกแล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามรับชมทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณที่หยุดรถไฟจรัญสนิทวงศ์นะครับ ข้างบนก็เป็น MRT นะครับ สายสีน้ำเงินนะครับ รถไฟฟ้านะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็จะพาเป็นการเชื่อมต่อนะครับ จากสถานีรถไฟจรัญสนิทวงศ์นะครับ เนี่ยครับ ไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ สถานีจรัญสนิทวงศ์นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ อันนี้ตรงไปก็ไปธนบุรีนะครับ สถานีรถไฟธนบุรีนะครับ ลงรถไฟเสร็จใช่ไหมครับ ก็ เดินมาทางเนี้ยครับ ก็จะมีข้างๆก็จะมีก่อสร้าง เป็นถนนนะครับ ยกระดับนะครับ ก็เดินมาทางเนี้ยครับ ไม่ไกลมากนะครับ ก็จะไปเชื่อมต่อกับ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ ถ้ามารถไฟธรรมดาก็มาลงสถานีจรัญสนิทวงศ์นะครับ ก็สามารถไปเชื่อมต่อรถไฟฟ้า สายสีน้ำเงินได้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นจุดตัดรถไฟนะครับ นี่ครับ ขบวนเรา เข้าไปทางนี้นะครับ หรือว่า ไปทางนี้จะใกล้กว่านะ เนี่ยฮะ ทางนี้จะใกล้กว่า นะครับ ก็เดินไปทางนี้นะครับ เดินไปทางนี้ รถที่ดี เมื่อกี้ผมพูดผิดนะสถานีที่เชื่อมต่อคือสถานีบางขุนนนท์นะครับ ไม่ใช่สถานีรถไฟฟ้าจรัญสนิทวงศ์นะครับเป็นสถานีบางขุนนนท์นะครับ เนี่ยฮะ ที่เชื่อมต่อกับรถไฟธรรมดานะครับก็คือสถานีจรัญสนิทวงศ์นะครับ ก็มาเชื่อมต่อกับ สถานีบางขุนนนท์นะครับของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับเนี่ยครับ ก็เดินไม่ไกลมากนะครับนะครับ อันนี้เป็นโครงข่ายนะครับ นะครับ อันนี้เป็นแผนที่นะครับ อันนี้สถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสถานีบางขุนนนท์นะครับ คือตรงนี้นะครับ ก็ซ้ายมือก็จะไปสถานีไฟฉายนะครับ ขวามือก็จะไปสถานีบางยี่ขันนะครับ เมื่อกี้ที่เดินมานะครับ ป้ายหยุดรถไฟจรัญสนิทวงศ์นะครับที่ผมเดินมาเมื่อกี้นะนี่นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็เนี่ยครับเดินมาเชื่อมต่อกันนะครับ รถไฟสถานป้ายหยุดรถไฟจรัญสนิทวงศ์นะครับลงเสร็จก็เดินมาตรงนี้ครับมาเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินได้นะครับสถานีบางขุนนนท์นะครับ PL04 นะครับ ก็จะอยู่ทางสองฝั่งเลยนะครับทางออกที่2ใกล้สุดนะครับกับทางออกที่1นะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยครับ นี่ทางออกที่1นะครับ นะฮะ ส่วนนู้นจะเป็นทางออกที่4นะครับ นะครับ นี่ทางออกที่1นะครับ นะครับโอเคก็มาฝากกันนะครับสำหรับคนที่มาเดิน ทางรถไฟแล้วก็จะมาต่อรถไฟฟ้านะครับเพื่อเดินทางต่อนะครับ อันนี้ผมก็พามาแนะนำนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ